มีตัวเลขน,นะครับภายออนไลน์ที่ D e s นะฮะได้มีการเปิดเผยมาบอกว่า1ปีมีการน้องเรียนพุ่งถึง2 5 0 0 0 0กว่าเรื่องเลยนะครับแล้วก็ประชาชนเนี่ยเสียหายรวมกว่า32,000ล้านบาทเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวทีดเดการ,รหรือสถานีประชาชนไทย PBS มาเล่าให้ฟังฮะต้องถามว่าเพื่อนๆ่ยังโอเคอยู่หรือเปล่าครับเพราะว่าภายออนไลน์นั้นมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเหลือเกินนะฮะล่าสุดแล้วนะครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า d e s เเนี่ยฮะ เปิดเผยว่าภายหลังจากที่ว่ามีผลบังคับใช้พรกรมาตรการป้องกันและปราบปรมามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี2 5 6 6เป็นกฎหมายนะเป็นพรกนะที่ว่าจะมาควบคุมเรื่องของบัญชีม้าแล้วก็มีการกําหนดโทษสูงทําให้ประชาชนที่ทราบข่าวไปปิดบัญชีนะเพราะก่อนหน้านี้หลายคนนะครับไปรับจ้างเปิดบัญชีม้าได้แค่ค่าหัวเนี่ย400บาทเท่านั้นเองตอนนี้เนี่ยพอมีพรกรมาแล้วไปปิดกันครับเพียบเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี d s ว่าอย่างนั้นทีนี้จากปัญหาภัยออนไลน์นะครับที่ยังมีแนวโน้มความเสียหายเพิ่มขึ้นแต่ตำรวจไซเบอร์บอกว่าสถิตินั้นมันค่อยๆลดลงฮะสะท้อนจากตัวเลขของประชาชนครับมีการแจ้งเรื่องร้องเรียนผ่านทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ไทยโพลิ e อน l i n e .com ครับตั้งแต่วันที่1มีนาคม2 5 6 5นะครับจนถึงวันที่21มีนาคม2566นะครับ มีคดีความออนไลน์กว่า247,000กว่าเรื่องครับถ้าเกิดจะแบ่งนะเป็นคดีออนไลน์เนี่ย224,000กว่าเรื่องคดีอาญาอื่นๆนะครับ7,684เรื่องจำหนายออกจากระบบนะครับ16,068เรื่องผลการอายัดบัญชีที่มีคำร้องทั้งหมดเนี่ย74,129บัญชีนะครับมีการขออายัด54,017บัญชียอดเงิน6,941ล้านบาท แล้วก็อายัดได้ทันนะครับ449ล้านบาทรวมโลยค่าความเสียหายนะครับ32,083ล้านบาทโอ้โหตัวเลขสูงมากและบอกว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเพราะว่าเปอร์เซ็นต์สำเร็จก็ยังสูงอยู่นะผู้ก่อเหตุก็ยังสามารถลวงผู้เสียหายได้นะราะทุกวันนี้เนี่ยในรายการสถานีประชาชนยกกำังสามนะครับทางไทย P b วออนไลน์เนี่ยผมก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้เสียหาย แต่ละคนนฮะเสียหาย4ี่0ส0ห้าแสนล้านหนึ่งสี่ล้านโอ้โหหนักหน่วงเหลือเกินนะฮะทีนี้เนี่ยปัญหาที่ว่าถูกมิจฉาชีพหลอกลวงมากที่สุดนั้นคืออะไรผมอยากให้ติดตามคลิปหน้าครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมาไล่ฟังเลยนะว่าอันดับหนึ่งเลยภายออนไลน์ที่ผู้คนโดนหลอกมากที่สุดนั้นคืออะไรกด,ดติดตามกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะกดถูกใจกดหัวใจ เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะฮะที่ผมพยายามที่จะทำออกมาและจะทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับ